อ้าวเชิญชวน
เหมือนกับเราบ้านนอกคอกนาไปอย่างเงี้ย เด็กมันก็เลยต้องพัฒนา ที่แท้เราเก่ง
นะครับ เรา ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นะครับรองราชการ รวมทั้งผู้สื่อการนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวนะครับที่มาร่วมแถลงข่าว มาถึงแล้วนะครับบริเวณงานที่เราจะจัดงาน
นะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปากพลีนะคะ ท่านรังสรรค์คุณแย้มนะคะ นะคะลำดับต่อไป
เนี่ยครับสามถัง ถังที่สี่นะก็คือเตรียมไว้นะครับสำหรับที่อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดได้ร่วมนะครับทำข้าวจี่นะเขาเรียกว่าปั้นข้าวจี่ภาษาพวนนะเพิ่นว่าปั้นข้าวจี่นะครับเขาเรียกจี่นั้นนะก็จะต้องนำข้าวเหนียวนะครับมาบี้มาบดนะครับให้นิ่มแล้วก็เอาไปปั้นนะครับเชิญเชิญท่านปั้นเลยนะครับเชิญปั้นเลยนะครับ อ่าแปะเลยครับปั้นนะฮะ ปั้นจริงๆฮะหมุนหมุนนิ่งไว้ก่อนหมุนไม่ต้องหมุนครับไม่ต้องหมุนครับไม่ต้องหมุน ไม่ไม่ต้องหมุนครับ กันเลยนะครับ นะครับนี่คือการปั้นข้าวจี่นะครับหลังจากเราปั้น ข้าวเหนียวติดเป็นรูปร่างแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ใช้ข้าวเหนียวนะครับ สาม ถังฝากนะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทาไข่ นั่นแหละครับข้าวเหนียวนะครับ ใช้ไข่นะภาษาพวนเรียกเกลือกไข่นะก็คือคลุกนะครับคลุกไข่ นะ ให้มันสวยงามแล้วก็อร่อยนะครับอันนี้เราทานไม่จริงไข่ไก่นะครับ <laughs> พูดสั้นๆว่าทาไข่ <laughs> ครับ อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะจีต่อเชิญเชิญท่านนายก แต่ ตรงนั้นนี่จะจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ <laughs> ครับอ่าครับอ่าต่อไปจีครับหมุนหมุนให้ลงไฟหมุนทางนี้อ่าหมุนให้อ่าหัวหน้าส่วนราชการ อ่าดูความยาวนะครับ อ่าจากจากนู่นเลยนะครับถึงพวก ครับ อ่าอันนี้ถึงเจ็ดสิบแล้วนะครับ เก้าเซน อ่าสามก็จะให้ได้สามเมตรเก้าเซนนะครับเป็นเลขสิริมงคลนะครับ
ให้ดูนะก็เป็นเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ในงานจริงนี่มาก
เรียนถามจากผู้ที่ มีมีไส้ครับเป็นข้าวจี่รุ่นใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีข้าวเหนียวนะครับปั้นไว้ตอนนี้ท่านผู้ว่าจะลองชิมดูนะครับ ครับ นะครับปรบมือให้ข้าวจี่แล้วหน่อยนะครับ นี่เป็นข้าวจี่ที่สามารถทำ
สาธิตการทำข้าวจี่ ข้าวจี่
เอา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 ด้ามมา ภาษาพวนเพิ่นท้องเหนียงข้าวเหนียวก่อนเด้อบีข้าวเหนียวก่อนอพอมันติดกันดีแล้วแล้วก็เอาไม้เสียบ เอาไม้แหย่เข้าไปเสียบเข้าไปนะครับจะบอกฮ้อนมือแล้วก็ปั้นให้มันสวยๆนะครับปั้นให้มันกลมๆสวยๆโอ้ถุงมือมันเหนียว เอาเอาเอาน้ำดีกว่าชุบน้ำหน่อยครับอ่าครับ อ่าครับปั้นให้มันนั่นนะครับ โอ้ อ่าทีนี้ ภาษาพวนเพิ่นว่าเอาไปเกลือกไข่ <laughs> ครับเอาเอาเอาเขาเป็นเกลือกไข่นะลูก อ่าครับ ชุบไข่ครับ ข้าวเหนียวที่ทำตรงนี้นะครับเรามีรสชาติก็คือเราใส่เกลือด้วยนะครับเนื้อข้าวเหนียวนั้นผสมมะพร้าวเล็กน้อยให้มีรสชาตินะครับแล้วก็นำไปย่างนะครับไปย่างหรือภาษาพวนเขาเรียกว่าไปจีนะครับให้สุกเหลืองหอม ครับแล้วก็รับประทานนะครับ
ท่านชิมสักชิ้นก่อน เอาที่เหลือง ก็นายชิมสักอัน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองให้ให้สุก
แล้วค่ะท่าน
สุกนะครับ
อันนี้สุกแล้วพอพอที่จะทานได้แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวถ้าลองลองชิมแบบแบบข้าวจี่โบราณนะครับ นะฮะลองดูร้อนนะครับร้อนนะครับ ร้อนๆนะครับเดี๋ยวชิมไป เพราะว่าเพิ่งออกจากเตานะครับต้องเป่าสักหน่อยกันนะครับจะได้ได้รสชาติ นะครับ
อันนี้จะไม่มีรสหวานค่ะ
ครับอันนี้ก็
ต้องเปลี่ยนอันที่เย็นเลย
สักหน่อยครับ ครับ ครับ อ่าเอาละครับให้เลยครับอ่าเดี๋ยว ครับ
ถือว่าเป็นจังหวัด ที่มี ชุมชน เชื้อสาย พี่น้องชาวไทยเชื้อสายต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมาก ที่ของอำเภอปากพลีและอำเภอใกล้เคียงของนครนายกของเรานี้นะครับ อย่างไรก็ตามนครนายกของเรานะครับ การท่องเที่ยวเชิง งดงามเป็น มรดกโลกนะครับ
ยังคงยึดถือ ประเพณีวัฒนธรรมอย่างดีงามไว้นะคะ ซึ่งที่เรียกว่าฮีตสิบสองนะคะก็คือเป็นแนวทางการปฏิบัตินะคะของคนในชุมชนว่าในตลอดปีทั้งสิบสองเดือนเนี่ย เขาได้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
เจริญพรท่านผู้ว่าการจังหวัดนครนายกท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วย ส่วนราชการ และชุมชนต่างๆที่มาร่วมกัน เรียกว่าจัด